สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านเดี่ยวมือสองพร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวอยู่แถวพัทยาห้วยใหญ่ จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 125 ตารางวานะคะ ราคา 2,900,000 บาทยกแปลงเลยค่ะ ค่าโอนคนละครึ่ง ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ เหลือเนื้อที่ลงสระได้ค่ะ หรือว่าจะปลูกสวนเพิ่มต้นไม้สร้างบรรยากาศเพิ่มเติม หรือว่าจะทำเป็นต่อเติมเพิ่มได้เลยนะทุกท่านพื้นที่กว้างมากค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัยนะคะทำเลที่ดีค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดจีนชากแง้ว อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านนอก อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์ออกโอเชียนมารีน่านะคะ 2,900,000 บาทค่ะ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดิน 125 ตารางวา สนใจติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้าน ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ เพื่อสะดวกต่อการติดต่อและนัดชมค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ